สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักบริหารผู้มีวิสัยทัศน์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆค่ะ นั่นก็คือเครื่องมือ AI ที่จะเข้ามาเป็นเหมือนผู้ช่วยคนสำคัญ ที่จะพาองค์กรของทุกท่านทะยานไปข้างหน้าได้ไกลและไวยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ 3 เครื่องมือที่เราคัดมาแล้วว่าทรงพลังสุดๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เคยไหมคะ ความรู้สึกที่แวบเข้ามาในหัวทันทีที่เห็นกองงานตรงหน้าว่า คืนนี้สงสัยไม่ได้นอนแน่ ๆ โอ้โห เป็นความรู้สึกที่เชื่อว่าหลายคนเข้าใจดีเลยทีเดียวค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ โต๊ะทำงานที่มีเอกสารกองสูงปรี๊ดรออยู่ตรงหน้า งานที่ต้องทำซ้ำๆวนไปทั้งวันจนตาล้ามือชาไปหมด มันไม่ได้เหนื่อยแค่กายนะคะ แต่มันเหนื่อยไปถึงใจเลย แต่จะเป็นยังไงล่ะคะ ถ้าเราสามารถพลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย จะเป็นยังไงถ้างานที่ต้องทำกันทั้งวัน สามารถเสร็จสิ้นได้ในเวลาแค่เราเดินไปชงกาแฟแก้วเดียว เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ความมหัศจรรย์ที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง และนี่แหละค่ะ คือยุคใหม่ของประสิทธิภาพการทำงานอย่างแท้จริง ใช่แล้วค่ะ ไม่ได้พูดเล่นเลย 3 นาที แค่ 3 นาทีเท่านั้น งานที่เคยต้องนั่งทำกันทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้สามารถย่นเวลาลงมาได้ขนาดนี้ โดยผู้ช่วยอัจฉริยะของเราค่ะ และนี่คือโฉมหน้าทีมงานใหม่ขององค์กรค่ะ ตัวแรกเนี่ยเชื่อว่าหลายท่านน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ChatGPT ที่เก่งเรื่องการพูดคุย การเขียน สร้างสรรค์ไอเดียได้สารพัด ถัดมาคือ Notion AI ผู้ช่วยสุดฉลาดในการจัดระเบียบข้อมูล สรุปการประชุมหรือร่างเอกสารที่ซับซ้อน และสุดท้าย Copilot ที่เป็นเหมือนนักบินผู้ช่วยสำหรับทีมเทคนิค ช่วยเขียนโค้ดแก้ปัญหาได้รวดเร็วมากๆ แต่ละตัวก็มีความถนัดต่างกันไปนะคะ แต่ทั้งหมดนี้คือผู้ช่วยทรงพลังที่พร้อมให้เราใช้งานได้ทันที และที่สำคัญหลายตัวมีเวอร์ชันให้เริ่มใช้กันได้ฟรีๆด้วยค่ะ แล้วคำถามคือ เราจะสั่งงานเจ้าพวกนี้ยังไง มันจะยากหรือเปล่า บอกเลยค่ะว่ามันง่ายกว่าที่คิดเยอะมากๆ เรามาดูกันค่ะ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีแค่ 3 สเต็ปง่ายๆเลยค่ะ ที่ใครๆก็ทำตามได้ 1. ก็แค่เปิดเครื่องมือ AI ที่เราเลือกขึ้นมา 2. บอกไปเลยค่ะว่าเราต้องการอะไร เอาให้ชัดเจนที่สุด และสุดท้าย 3. ปรับแก้ผลลัพธ์ที่ได้อีกนิดหน่อยให้มันเป๊ะ แค่นี้เองจริงๆ ค่ะ ไม่ว่างานจะซับซ้อนแค่ไหน หลักการมีเพียงเท่านี้เลย แล้วไอ้คำว่า prompt ที่ได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ไม่ต้องคิดให้ซับซ้อนเลยค่ะ พูดกันแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือวิธีที่เราคุยกับ AI นั่นแหละค่ะ ก็แค่บอกไปตรงๆเลยว่าเราอยากได้อะไร เหมือนเราสั่งงานคนเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วยเขียนอีเมลขอบคุณลูกค้าให้หน่อย หรือบทความนี้ยาวจัง ช่วยสรุปให้เหลือแค่ 3 บรรทัดได้ไหม เห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลย และที่เจ๋งมากๆเลยก็คือ เราไม่ได้แค่สั่งให้มันทำงานนะ แต่เรากำหนดสไตล์ของงานได้ด้วย อย่างเช่น บอกไปเลยว่า ขอเป็นภาษาทางการสุดๆ เหมือนหนังสือราชการเลยนะ หรือสรุปมาแบบภาษาเพื่อนคุยกันเอาให้เข้าใจง่ายที่สุด โห มันฉลาดแล้วก็ยืดหยุ่นได้ขนาดนี้เลยค่ะ
จากความรู้สึกที่แบบ โอ๊ยทำอะไรไม่ถูก จ้องหน้ากระดาษเปล่าๆ ไม่รู้จะเริ่มยังไง ตอนนี้ AI สามารถเปลี่ยนไอ้หน้ากระดาษเปล่าๆนั่นน่ะ ให้กลายเป็นรายงานฉบับสมบูรณ์ที่พร้อมส่งได้ ในเวลาไม่กี่นาที นี่มันคือการพลิกเกมการทำงานของเราไปเลยจริง ๆ ค่ะ
พอเห็นว่ามันเก่งขนาดนี้ แน่นอนว่าหลายคนก็อาจจะเริ่มมีคำถามในใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าเอ๊ะ แล้วบทบาทจริง ๆ ของ AI เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันจะมาเป็นเพื่อนหรือเป็นคู่แข่ง เรามาคุยเรื่องนี้กันต่อเลยค่ะ และนี่คือคำถามสำคัญที่เชื่อว่าอยู่ในใจของพวกเราหลาย ๆ คนในตอนนี้ สรุปแล้ว AI จะเข้ามาแย่งงานของเราไปจริงๆหรอคะ คำตอบที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้ก็คือ ไม่ค่ะ อยากให้ลองมองภาพแบบนี้นะคะ AI เนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแข่งกับเราเลย แต่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเพื่อนร่วมทีมของเราต่างหาก เป็นคนที่เข้ามาช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ดีขึ้น มันคือผู้ช่วยค่ะ ไม่ใช่คู่แข่ง ดังนั้น เมื่อเรามีผู้ช่วยที่ทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือแล้วคำถามต่อไปก็คือ เราจะใช้ประโยชน์จากมันเพื่อเร่งสปีดสู่ความสำเร็จ และปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของเราได้ยังไง กุญแจสำคัญที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่การไปกลัวเทคโนโลยีนะคะ แต่คือการปรับมุมมองของเรา แล้วหันมาเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือที่ทรงพลังเหล่านี้ ให้เป็นประโยชน์ที่สุด เพื่อเร่งความสำเร็จของเราให้เร็วยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา สุดท้ายนี้อยากจะฝากประโยคนี้ไว้ให้คิดตามกันค่ะ สมองกลไม่ได้รวยแทนเรา แต่ช่วยให้เรารวยไวขึ้น นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เทคโนโลยีมีไว้เพื่อเป็นเครื่องมือปลดล็อกศักยภาพของเรา ไม่ได้มีไว้เพื่อมาแทนที่ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ควบคุม คนที่สร้างสรรค์ ก็ยังคงเป็นเราเสมอ ลองเปิดใจแล้วเริ่มใช้ผู้ช่วย AI ของคุณตั้งแต่วันนี้ดูนะคะ
ตอนนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าพลังของความนิ่งเนี่ยมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งอะไรรองรับอยู่บ้าง เพราะว่าการฝึกสมาธินะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกสงบเท่านั้น แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองของเราได้จริง ๆ เวลาที่เราฝึกสมาธิคลื่นสมองของเราจะค่อยๆ เปลี่ยนจากคลื่นเบต้าซึ่งเป็นคลื่นตอนที่เราตื่นตัวกำลังคิดวิเคราะห์วุ่นวายอยู่ ไปสู่คลื่นอัลฟาครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่สมองผ่อนคลาย แต่ยังตื่นอยู่และมีสมาธินะครับ เป็นสภาวะที่สมองพร้อมสำหรับการเรียนรู้และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย เปรียบไปก็เหมือนเครื่องยนต์ที่เดินเบาๆ แต่พร้อมที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้ทุกเมื่อ ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ พอคลื่นสมองเปลี่ยนเป็นอัลฟา มันจะไปทำให้สมองส่วนที่เรียกว่า default mode networks หรือไอ้ส่วนที่ทำให้เราคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยเริ่มทำงานน้อยลงครับ พูดง่ายก็คือเสียงวิจารณ์ในหัวของเรา มันจะค่อยๆ เบาลง พอมันเงียบลง เราก็จะมีพื้นที่ว่างสำหรับความคิดสร้างสรรค์ และการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มากขึ้น เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ที่พร้อมจะซึมซับทุกอย่างรอบตัว โดยไม่มีอคติมาขวางกั้น แล้วนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเลยครับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่าง UCLA และ MIT พบว่าคนที่ฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องเนี่ย เปลือกสมองในส่วนที่เกี่ยวกับการเรียนรู้และความจำมันหนาตัวขึ้นจริง ๆ แล้วก็ยังควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นด้วย แถมสมองส่วนหน้าซึ่งเป็นศูนย์กลางการตัดสินใจก็ทำงานได้ดีขึ้นไปอีก นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าการฝึกให้ใจเรานิ่ง มันทำให้สมองของเราพัฒนาและฉลาดขึ้นได้จริง ๆ พอเห็นประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนขนาดนี้ หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า เออ อยากฝึกนะ แต่ไม่มีเวลาเลยชีวิตมันยุ่งไปหมด ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะฝึกความช้าในชีวิตประจำวันที่แสนจะวุ่นวายของเราได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องปลีกเวลาไปไหนเป็นพิเศษเลย ความจริงก็คือสมาธิไม่จำเป็นต้องไปนั่งหลับตาเสมอไปนะครับ หัวใจของมันจริง ๆ คือการกลับมารู้สึกตัวกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงหน้า แค่นั้นเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ตอนอาบน้ำแทนที่จะคิดเรื่องงานไปเรื่อยเปื่อยก็ลองกลับมารู้สึกถึงสัมผัสของน้ำบนผิวดู ตอนขับรถก็ลองรู้สึกถึงมือที่กำลังจับพวงมาลัยอยู่ ทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราสามารถเป็นสนามฝึกสติได้ทั้งหมดเลยครับ หัวใจสำคัญมันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไร แต่อยู่ที่ว่าเรารู้ตัวระหว่างที่ทำสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่า ประโยคนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ เพราะความวุ่นวายของชีวิตภายนอกจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงหรอกครับ แต่ปัญหาคือการที่เราปล่อยให้ใจของเรา มันวุ่นวายตามสิ่งเหล่านั้นไปด้วย การฝึกสติก็เลยไม่ใช่การหนีจากความวุ่นวาย แต่คือการกลับมาตั้งหลักอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นให้ได้ เพื่อที่เราจะสามารถจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ว่าการฝึกให้ใจเราช้าลงเนี่ยจะสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืน ที่จะนำไปสู่ชีวิตที่เร็ว และมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมได้ยังไง เมื่อเราช้าลงในใจได้แล้ว สมองจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า optimal flow หรือสภาวะลื่นไหลได้ง่ายขึ้นครับ นี่คือภาวะที่เราจดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่จนลืมเวลาไปเลย เป็นจุดที่นักกีฬาระดับโลกใช้ตอนแข่งขัน หรือที่ศิลปินใช้ตอนสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก ซึ่งมันน่าสนใจมากนะครับว่าคลื่นสมองในภาวะ flow เนี่ยก็คือคลื่นอัลฟาคลื่นเดียวกับตอนที่เราทำสมาธินั่นเอง การฝึกสมาธิจึงเหมือนกับการปรับจูนสมองของเรา เพื่อให้เราพร้อมเข้าสู่โหมดประสิทธิภาพสูงสุดได้ทุกเมื่อที่เราต้องการ มันก็เหมือนกับนักวิ่งมาราธอนนั่นแหละครับ คนที่ชนะไม่ใช่คนที่ออกตัวเร็วที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่รู้จักจังหวะของตัวเอง สามารถรักษาพลังและก้าวที่เหมาะสมไปได้ตลอดเส้นทาง ชีวิตก็เหมือนกันเลยครับ การฝึกสติก็คือการเรียนรู้ที่จะรักษาก้าวของเรา เพื่อให้เราไปได้ไกลและยั่งยืนที่สุด โดยที่ไม่หมดแรงล้มพับไปซะก่อน หรือจะเปรียบเหมือนกับนักแม่นปืนก็ได้ครับ เขาจะกลั้นหายใจให้นิ่งสนิทก่อนเหนี่ยวไกเสมอ เพราะเขารู้ดีว่าการหยุดชั่วครู่นี่แหละ คือสิ่งที่รับประกันความแม่นยำ การช้าลงจึงไม่ใช่ความอ่อนแอเลยนะครับ แต่มันคือความแข็งแกร่งที่มาพร้อมกับความเฉียบคม มันคือการเปลี่ยนจากการตอบสนองอย่างรวดเร็วแต่ผิดพลาด ไปสู่การตอบสนองที่อาจจะช้าลง แต่แม่นยำและทรงพลังกว่าหลายเท่า สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปขบคิดกันนะครับ ว่าบางที การเติบโตที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่การพยายามวิ่งแซงหน้าใครๆ แต่คือการรู้จักตัวเองดีพอที่จะรู้ว่า จังหวะก้าวที่เหมาะสมกับตัวเราจริง ๆ มันคืออะไร เพราะในยุคที่ทุกคนกำลังแข่งกันเร็วสุดชีวิต ความกล้าที่จะเดินในจังหวะของตัวเอง อาจจะเป็นความเร็วที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุดก็ได้ครับ